ความจริงเปิดเผย ก้องสหรัถพูดจากปากสนิทกับป๋องกพลตามที่โดนอ้างหรือไม่ แชร์กันสนั่นโลกออนไลน์เลยจริงๆ เมื่อล่าสุดหนุ่มกรรชัยได้มีการแชร์คลิป เป็นคลิปของบอบู กูรูสายกีฬาชื่อดังได้คุยกับก้องสหรัถสังคปรีชา นักร้องนักแสดงชื่อดังในประเด็นของป๋องกพลทองพลับ กับเรื่องราวในวัยเด็กโดยมีคลิปดังกล่าวมีใจความว่า ตอนนี้อยู่กับพี่ก้อง ซึ่งเป็นบุคคลที่ป๋องกพลทองพลับเวลาจัดรายการออกรายการอะไร ก็มักจะแอบอ้างเป็นประจำว่าเป็นเพื่อนซีเรียนกรุงเทพคริสเตียนด้วยกันมาตั้งแต่เด็ก ก็เลยอยากถามว่าเรื่องดังกล่าวจริงหรือไม่ งานนี้พี่ก้องเลยตอบว่า ใครครับป๋องก็พอคุ้นๆหน้าแต่ไม่รู้จัก ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาฮาสนั่นกันเลยทีเดียว แต่คาดว่าคลิปนี้เป็นการทำเพื่ออำพี่ป๋องแบบน่ารักน่ารักเท่านั้น แต่บอกเลยว่าได้ใจชาวโซเชียลสุดๆกันไปเลย